เลขาธิการสปสช.ย้ำความมั่นใจนะคะว่าประชาชนยังคงมีสิทธิ์รักษาในระบบบัตรทองเหมือนเดิมค่ะแม้หน่วยบริการ 64 แห่งจะถูกยกเลิกสัญญานะคะเพราะว่าเบิกจ่ายเป็นเท็จโดยขณะนี้ค่ะได้จัดหาสถานพยาบาลรองรับผู้ป่วยคาดว่าเวลา 1-2 เดือนจะสามารถหาหน่วยบริการใหม่ได้ค่ะ นายแพทย์ศักดิ์ชัย กาญจนวัฒนาเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติลงเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และภาคประชาชนจิตอาสานะคะที่คอยทำความเข้าใจกับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบค่ะเพื่อให้มีการคลายกังวล หลังสปสช.ยกเลิกสัญญากับหน่วยบริการ 64 แห่งในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งสำนักงานเขตหลักสี่เป็น1ใน 19 แห่งนะคะที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนสิทธิบัตรทองค่ะแล้วก็เลือกสถานพยาบาลใหม่ได้ ทั้งนี้ยืนยันว่าประชาชนยังมีสิทธิ์รักษาพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่หลังบอกเลิกสัญญาหน่วยบริการแล้วหากประชาชนเจ็บป่วยค่ะก็สามารถเข้ารับบริการได้ที่สถานพยาบาลของรัฐและเอกชนที่ร่วมโครงการบัตรทองรวมถึงศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะหรือที่เรียกว่าวีซ่าพิเศษค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะคะโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนจัดหาหน่วยบริการใหม่ได้ค่ะและประชาชนสามารถเลือกสถานพยาบาลใหม่ได้ด้วย
ให้รับบริการของประชาชนเนี่ยนะครับขณะนี้เราให้สิทธิ์เรียกว่าวีซ่าพิเศษ นะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายท่านให้บริการไปแล้วเรียกเก็บเงินมาที่สำนักงานนะครับอย่าไปเก็บเงินชาวบ้านนะครับเพราะงั้นชาวบ้านเองสิทธิ์ยังเหมือนเดิม นะฮะบริการพิเศษมากขึ้นแต่ความมั่นใจแค่นั้นเองที่ตัวเองยังไม่มีหน่วยบริการประจำ นะครับก็อาจจะทำให้มีความกังวลอยู่บ้าง นะครับก็ทำความเข้าใจ
สำหรับประชาชนที่มีความจำเป็นต้องดูแลรักษาและรับบริการต่อเนื่องค่ะสปสช.ได้จัดหาสถานพยาบาลไว้รองรับแล้วนะคะได้แก่ผู้ติดเชื้อ HIV 2,166 คนรับบริการได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาค่ะผู้ป่วยไต 295 คนส่งไปยังหน่วยบริการที่มีเครื่องไตเทียมผู้ป่วยนัดผ่าตัดค่ะ 132 คนรับบริการที่โรงพยาบาลสิทธิ์บัตรทองโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะหญิงตั้งครรภ์ 5,000 คนค่ะโรงพยาบาลสิทธิ์บัตรทองและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 80,000 คนรับบริการได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขกรุงเทพค่ะ